ดังที่ดอสุโขทัยด้วยไม่ใช่คนละอันก็นะ
ใช่เลยเยี่ยมมากจริงๆ
สวัสดีทุกท่านผู้ชมด้วยนะผมจะกดชมเดียวครับแล้วก็ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Block Tank War 2 เช่นเคยนะแล้วก็ในวันนี้ มา เราเล่นกันเลยก่อนนะ เดี๋ยวใช้รถคันนี้ก่อน
ฉันขอหน่อยได้ไหมอะไรไม่มีทางกินของฉันไปแล้วนี่
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
นั้นเลย
โดนเต็มๆ โบ๊ะหนึ่งที โบ๊ะโบ๊ะ
แบบนั้นต้องได้ผลแน่
เปี้ยง เอาไม่จบเหรอคืออะไร
ช็อกโกแลตทุกชิ้นออกมา
โอ้ นี่คืออะไรท่านผู้ชม มาเรามาวนล็อกกันเลยดีกว่า นี่ขอบอกเนี่ย พอด้วยเลย10,000 บาทไว้อัปเกรด โอเคมาเราจะมาเล่นไอ้ Heavy Tank ก่อน นะ มันบอกชื่อไหม มันไม่บอกชื่อนะ
ขโมยของฉันไปชิ้นหนึ่ง
อัปเกรดนะโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมฟังกันก่อนนะ มา โอเคมานี่ อาจจะขี้โกงไปหน่อยผมแต่เพื่อท่านผู้ชมเนาะ เพื่อรีวิวเนี่ย นี่ ว้า สุดยอดปืน เฮ้ยมีปืนกลนะผมปืนเสริมเนาะ ปิ้วปิ้วเอ้ายิงดิ เฮ้ยแต่ปืนกลเรายิงรัวกว่านะอ๋อผมสงสัยว่าอัปเกรดนะ เมื่อกี้ผมอัปเกรดนะเก็บดาวเพื่อ น่าจะเป็นการขายดาว เปี้ยง เปี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยงเอ้ยโดนเต็มๆกู ไม่น่าซ่าอุ้ย เปรี้ยง ชนะ เลือดหนึ่งดวง เราจะมาเล่นรถถังกันนี้ไปเด้ เราจะยังไม่เล่นโอ้เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เปี้ยง
เปิดได้ไหมแข็งแรงมากเลยนี่ได้เลยสุดสิ ซีเรียลกระจายไปทั่วแล้ว
ปืนกลก็มีประโยชน์นะเนี่ยเพื่อเรา reload กระสุนใช่ไหม เย่โอ้ยเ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 ดี๋ยวท่านผู้ชมเลือด12มันเลือด40แบบขอว่ายังไง ผมก็เหมือนกันนะ status เหมือนกันเลย อะไรของมันวะ ช่างมัน นี่ไงแต่เรา damage อะไรก่อนเพราะว่าผมมาเก่งเนาะ เปียงเปียงเปียงแตะ เปียง จริง <laughs> ไหน เปรี้ยง สุดยอด แล้วอะไรกัน เปรี้ยง อะไรเปรี้ยง เอ๊ะแตะ ไม่มี เปรี้ยง อุ้ย damage ประมาณ9แล้วผม damage ผมเนี่ย damage ประมาณ9เนาะเพราะว่าผมมันเก่งเนาะก็โกงกว่านะ ปิ้งโอเค ว้าวโห damage ถังแรงกว่าอีกเปี้ยง เออว่ะเดี๋ยวท่านผู้ชม damage เรา damage 19เลยเหรอ เจ๋ง เนี่ยสิคือปืนใหญ่ อยู่ไหน แตะ มารถคันต่อไปนะ รถอะไรวะเนี่ยเลเซอร์แน่นอน ประสบการณ์อุ้ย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  เจ๋งโอ้โหเลือด8เห็น
และหมายความว่าฉันต้องได้ไง
<laughs> ยังโหด
มากเลยทีน่า
อะไรที่มันเลเซอร์เสียมันจะเถื่อนนะ อะไรเนี่ยไม่มีการเก็บอาวุธเหรอไม่เป็นไร
ฉันทำให้แน่ๆ
เป็นแบบนั้นเหรอ น่าสนใจ
เค้กก้อนนี้สิ ฉันชิมหน่อยนะ เยี่ยมถูกปากจริงๆฉันแล้วกันนะเค้ก
<laughs> ยังกองโอ้ไร้ทิศทาง มาแล้วฐานกันต่อไปเลยนะทำไมเล่นแล้วฐานนี้เนาะ เนาะแต่ว่าเล่นต่อ เพราะว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ เอ๊ เจ๋ง ส่งทางเลยเหรอ ชิต เย่ เอ เปรี้ยง
พวกเขาแย่งฉันคุณขโมยของของฉันไปหมด นี้ฉันมีเป้ามือทั้งสองทางแล้วก็จะแกล้งกินมันนั่นแหละ
โอเค
ของฉัน
เย่
ไม่เอาหน้า ตอนนี้ถ้าเธอเข้ามาใกล้ฉันอีกฉันจะจัดการ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกับระเบิดเหรอ
นี่มันของใครกันน่ะ
แต่เหรอเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยใส่ เปี่ยง <laughs> โคตร easy อ่ะ easy peasy ไอ้มาขั้นต่อไปนะ มีอะไรมั่งว้ายเยอะจังวะ เดี๋ยวเราไม่เอาเกรดดีกว่านะ
เขา
เอ้ยยิงอัตโนมัติ
ด้วยเขาไม่ไหวแล้ว
โคตรโกงเปรี้ยง ยิงได้สองนัดใช่ไหม
อร่อยอร่อย
เออใช่เลยยิงได้สองนัด แต่ยิงก็ตามมันก็เลือดเยอะกว่าเราอยู่ดีวะเปรี้ยง
ฉันได้ไหม ใจว่างจังฉันมีอย่างอื่นที่ฉันกินได้
เรายิวเลือดเองได้เหรอหมายความว่ายังไงวะ
ไม่เข้าใจเลยอะ นี่เธอเพิ่งกินหนังสือมาเย็นเหรอ
ก็ตัวโกง
ที่ไว้สำหรับอ่านน่ะจะลองเปิดใจดู
เฮ้ยเนี่ยกับระเบิดเออใช่กับระเบิด ไม่กลัว
อร่อยสุดๆเลยใครจะไปรู้ว่าฉันชอบขนมขนาดนี้
อ้าวกูตายเลย what the fuck
การใช้เฉดสีฟ้าทำให้ดูดีขึ้นจะลองดูนะคะ
<laughs> อัปเกรดให้หมด
ยังไม่ใกล้มื้อเที่ยงเลย
ฟังเงิน นั่นนั่นนั่นเงิน
ช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม ได้ค่ะครู
ฟอร์มเงินถึง10,000โอเคไป
ที่จะหยุดท้องร้องนี่แล้วต้องใช้ความ
เย้
ขั้นแรกเก็บห่อออกก่อน ห้ามกินลูกอมเลยค่ะ คุณชอบกินสกิโลไหม ว่าแต่จะชอบมันเท่ากับที่ฮาน่าชอบหรือเปล่าถ้าใช่คุณก็ต้องหลงรักชาสกิโลนี้อย่างแน่นอน มาเริ่มรอบแรกด้วยการหมุนวงล้อกันก่อน แค่ไม่กี่สิ่งแล้ว แต่ละเม็ดจะต้องเรียงลงมาในตำแหน่งที่ถูกต้อง สีส้ม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด yes
โอ้ my god ไม่รู้เก็บไปทำไมผมว่าเราโปรอะไรวะ
อยู่เหรอฮาน่า ผลงาน masterpiece
เกมมันเป็นช่องโหว่เกมนะผมไม่ได้โปรนะผมใช้วิธีการ ใช้ช่องโหว่เกมนะ ก็เก่งนะคันนี้ ไม่ใช่เล่นแต่ก็เสียกันนี่คือ ปืนใหญ่ยิงช้าเนาะก็คือเราควบคุมปืนใหญ่แหละเนาะ missile อื่นๆปืนกล missile เนี่ยเราควบคุมไม่ได้เนาะ ได้ควบคุมได้แต่ปืนใหญ่มันก็ reload ช้าไงมันก็เสียเวลากับการยิงกำแพงไง ท่านผู้ชมไม่เข้าใจหรอกเว้ยจนกว่าท่านผู้ชมจะได้เล่นพวกปืนใหญ่พวกนี้ไงจะเล่น แตะไป เราไปข้างบนมั่งเลย ไร้ทีมทางสุดๆเปรี้ยง
ได้ด้วยลองดูที่หน้ายินนี่ให้ดีนะ มันเหมือนกับหน้าตัวตลกหลากสีเลย เจ๋งสุดๆเลยว่าไหม
อย่า My God ไปค่ะต่อไป
อะไรจะดีไปกว่าลูกอมที่เพิ่งเปิดถุงมาใหม่ๆแล้วไงต่อมาดูกันว่าสีแต่ละ
My God โอเคก็เล่นก่อนเลย เออจริงๆไม่น่าเกลียดเนาะมา อุ้ยอุ้ย โคตรโกง Oh my god ว่าปืนคนที่ไหนได้แม่งปืนคนยิงระเบิดนี่หว่า ไม่แปลกใจราคาเลย เครื่องระเบิดเพราะเกมนี้ ไร้เทียมทาน เย้ ไปก้อน ก็เถื่อนนะ งั้นผมจะใช้ สามคันนี้ผมจะพยายามไม่ใช้เครื่องรถคันนี้ผมเพราะว่าไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมจะระเบิดตอนไหนเนาะน่ากลัวเปี่ยง รถถังที่ออกแบบเท่สุดคือคันนี้ผมเฮ้ยคันใหม่ท่าน จุดอ่อนมันข้างหลังผมเคยเล่นอยู่เฮ้ยตัวอะไร มิสไซล์ยิงยกสูง เล่นยากขึ้นเยอะเลย สวัสดีเพื่อน เปี้ยง แล้วชนได้เหรอ ชนได้จริงดิ ชนชนได้มี damage เท่าปืนกลแหละอี เอานี่ตัวคืออะไร ไม่มี ต้องอยู่ข้างไหนอ๋อข้างนี้โอเค รอดไปได้ไงผมว่าเลเซอร์แหละท่านผู้ชมมันสุดละ เย้ วิ เมื่อกี้อะไร Damage แช่โคตรแรง ท่านผู้ชมเข้าใจกันว่า damage แช่ไหมว้ายนัวออกได้วิน เพนทวิน อุ้ยเกือบ
เรียกผมซะอีก
อุ้ยอยู่นี่
ไปเลยแล้วกัน แปรงเพนจิ
ไม่เกาะจริงเหรอวะเกาะเหลี่ยม
ไปก็ไม่มีใครรู้แล้ว
ไม่ก็ เราต้องอยู่ตรงนี้ผมเราจะรอดเนาะรอดจากไอ้ปืนระเบิดนะ เห็นไหมไม่โดนไม่โดน <laughs> เผื่อเราจะกินบัฟซี่อะไรอย่างงี้นะไม่ต้องกดหยุด เออว่ะมันคือกับดักระเบิดเย่ อีแค่ปืนก็โง่ กินบัฟซี่ก่อน
ไม่รู้ไม่คิดถึงมาก่อนเลยนะ ลองดูสิ มาทำอะไรสนุกๆกันดีไหม ตอนนี้คุณก็สามารถบีบน้ำอัดลมมาสีต่างๆได้ เทน้ำลงไปกันเถอะ
Damage 2.5 ต่อวิเลยเหรอวะ จริง เย่
เหมาะสำหรับปาร์ตี้มากเลย สวยมากเลยเนอะ บางทีรสชาติก็อาจจะไม่ช่วยก็ได้ชนแก้ว และยิ่งเหมาะมากสำหรับดื่มเวลาไปพักผ่อนนะ เอาล่ะต่อไปเป็นอะไรดูเหมือนเป็นอะไรที่ต้องแสดงฝีมือหน่อย
เรียก
เปล่าว่าสปีโดทำจากสีเพชรได้ด้วยนะ ต้องการสีเพชรนิดหน่อย และแน่นอน
ทำไมค้าง
เฮ้ยอย่ามัวกินมันหมดซะก่อนล่ะไปวาดรูปด้วย
น่าจะเป็นเอฟเฟกต์น้ำนะทำให้ค้างขึ้น500 ล้านเปอร์เซ็นต์
เอาล่ะอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว
อุ้ยไม่บอกกันเลยว่ามีพี่เบิ้ม
ฉันต้องวาดให้มันอ่อนช้อย
เย้
ว่าแต่ว่า เราก็มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวเหมือนกันนี่นา ทีนี้มาถึงเทคนิคที่น่าสนใจแล้ว เข้ม เอาล่ะก็จะต้องเข้มข้นขึ้นไปอีก
มีกี่ดาววะเนี่ย
สีเขียวที่คงใช้
ผมลงไปดูเนาะ โอ้ยหลบได้หลบได้
ไม่เลวเลยนะ
อุ้ยท่านผู้ชมคือข้อดีของกระสุนปืนใหญ่อย่างนึงคือมันไปไวเนาะก็หลบยากขึ้นเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวนี่เห็นไหมเกือบไม่ได้แล้ว มันจะรั่ว ไม่ทะลุนี่ อันนี้เหรอ ทะลุได้เหรอ มันไม่ได้นะ เกือบตายแต่ก็ตายแล้ว โอเคมาเดี๋ยวลองดูด่านดีกว่านะว่ามีกี่ด่านวะจะได้จบไวๆโอ้ มี เจ็ดวอลเลยเหรอมี7เกาะอีก เล่นยากน่าดู คงจะอีกนานนะครับเกมเนี้ย โปรขนาดเนี้ย เย่ ทนไม่ไหวแล้ว โอเค ภายในเสี้ยววิ อะไรวะเนี่ย ผมชนะเว้ย เลือด23ก็ยังน้อยอยู่ดีไหมวะ ถ้าใครหาว่าผมโปรผมก็จะไม่ว่านะเพราะว่ามันเกมมันกินช่องโหว่นะ ผมก็อยากโปรเกมมานานแล้วก็โปรเกมนี้มาก่อนนั้น
ในระหว่างที่บางแล้วเรียงเสมอกัน จากนั้นก็วางลูกอมที่แข็งแล้วลงไป ใช้แรงเยอะ
โอ้ย
แก้วใช้ได้เลยล่ะ
อุ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ปั้มแตกมึงหมายความว่ายังไง
ค่อยเอาแป้งที่กลึงไว้ห่อลูกอม
เรื่องตัว อะไร
2 3 คลิกได้ หวังว่าจะไม่แตกนะ แต่ข้างใต้นี่ก็ดูโอเคดีนะ เอากระดาษห่อออกแล้วทำให้เรียบ
ไหนวะ
แล้วเราต้องตัดแป้งส่วนที่เกินออก
หาทั่วแมป
ละคนสีกันแล้ว ฉันว่าสีคงเยอะพอที่จะเพ้นให้ทั่วนะ
ตรงนี้เปล่า
สุดๆเยี่ยมไปเลย
แมปอะไรไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมโคตรใหญ่เลย
สัญลักษณ์รูปตัว S ของ Skittles
อันนี้คือ
Perfect ภารกิจ Skittles ยักษ์เสร็จสมบูรณ์แล้ว
น่าจะตรงนี้ปะ อ๋อนี่ไง หาตั้งนาน
เลยว่าไง แล้วมันก็เป็นรูปทรงสามมิติ เราควรทำสีอื่นกันอีก บางทีอาจจะหลังจากที่เรา
ดูท่านผู้ชม damage 19แล้วยิงรัวด้วยแป๊บเดียวพี่เบิ้มตายบอกเลย ขี้แต่ นะฮะ เหมือนเป็น GM เลย อย่าเห็นบอสด่านเกมนี้มันเลยนะ จบโคตรไว โอเคตัดดีกว่านะ ฆ่าไปกี่ด่านแล้วก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มีไหมโอเคไม่มี มันชอบแอบแอบอย่างเงี้ย ท่านผู้ชม ถ้าใครอยากให้ผมเล่นภาคหนึ่งอ่ะก็โหวตกันได้เนาะว่าจะเล่นเกมนี้ต่อหรือว่า จะเล่นภาคหนึ่ง นะครับ ก็โหวตกันได้เนาะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ปืนบางทีมันก็ยิงรัวเกินอ่ะยิงดิ อ๋อไอ้ปืนอะไรกัน สุดยอด ตายซะ ละละละ โอเคท่านผู้ชมยิงแบบหมุนตัวแบบนี้ผมก็เราก็จะไล่เทียมทานสุดๆเลยนะก็แค่เดินไปเดินมาเหมือนเดินชิวๆว่ะ เจ็บตัว ก็หน้าตรงนั้น ใช่ What อะไรของมัน โกงจัด รีโหลดเร็วนะ ตายหมด จบด่านนี้เดี๋ยวบ๊ายบายท่านผู้ชมนะ วิ่งอะไรกันนะ ฮัลโหล น่าจะยิงบาสีนั้นมันก็ตายแล้วก็นะ สวัสดีก็สวัสดีผมค่ะช่องนี้อย่าลืมกันไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ